โครงการนี้เหมาะสำหรับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กมากนะครับเพราะว่าจะมีส่วนหนึ่งก็คือมีเงินทุนสนับสนุนจาก CMDF แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็พันธมิตรต่างๆนะครับจะมาช่วยสนับสนุนเรานะครับแต่สิ่งที่ดีอีกอย่างก็คือนอกจากเงินสนับสนุนแล้วเนี่ยเรายังจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลกับนักลงทุนจะทำให้นักลงทุนทราบแล้วก็ ไว้วางใจในงานของบริษัทนะครับผมเชื่อว่าเราควรจะ เปิดโอกาสให้กับบริษัทเข้าร่วมโครงการนี้นะครับผมว่าถ้าเราสามารถเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเติบโตไปได้นะครับเราสามารถเติบโตแล้วก็ก้าวไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ได้นะครับจริงๆใน mai เนี่ยเรามีตอนนี้ปัจจุบันมีทั้งหมด225 บริษัทนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ในเซ็ตแล้ว63 บริษัทนะครับ แล้วเชื่อว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยก็จะมีบริษัทจาก mai เนี่ยมีโอกาสย้ายขึ้นไปในเซ็ตอีกหลายบริษัท นะครับโครงการนี้สำคัญเพราะว่ามันเป็นการเรียกว่าให้เราเนี่ย สร้างโอกาสเติบโตนะครับเพราะนั้นเนี่ยโดยมีทุนสนับสนุนแล้วก็มีพันธมิตรต่างๆเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมนะครับเปิดโอกาสให้เราเนี่ย หาทางในการเติบโตขยายธุรกิจนะครับเป็นโครงการที่สำคัญแล้วผมเชื่อว่าจะทำให้ มีศักยภาพมากขึ้นในบริษัทจดทะเบียนครับถ้าเราทำผลงานได้ดีนะครับแล้วมีการเติบโตตามแผนที่วางไว้ผมเชื่อว่าจะสร้าง value ให้กับบริษัทนะครับและสร้างการเติบโตให้บริษัทได้ครับในระยะยาวสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย การเติบโตไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบโครงการ Jump Plus เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกบริษัทจดทะเบียนนะครับเพราะว่าเราต้องมีความพร้อมในการลงทุนในการวางแผนการเติบโตมีศักยภาพในการเติบโตด้วยเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับทุกบริษัทแต่ว่าผมเชื่อว่ามีหลายบริษัทนะครับใน mai นะครับมีโอกาสในการเติบโตแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย ใน225 บริษัทเนี่ยเรามีผลประกอบการที่มีกำไรมากกว่า 70% นะครับเพราะนั้นเนี่ยใน 70% ตรงนี้เนี่ย ก็เปิดโอกาสให้มีโอกาสเข้ามาร่วมโครงการ Jump Plus ได้นะครับโดยอาจจะมีหลายๆบริษัทครับที่มีความพร้อมที่จะเข้ามาร่วมโครงการ Jump Plus ได้นะครับใน mai เนี่ยเรามีสมาคมนะครับที่เป็นศูนย์รวมนะครับคือเราพยายามจะ ปรึกษาหารือกันเรียกว่าบางครั้งเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากัน ในสมาคมนะครับเพื่อจะได้เรียกว่าสร้างการเติบโตในส่วนของเราเองด้วยนะครับส่วนหนึ่งเรามี networking กันนะครับเพื่อจะได้เรียกว่าอุดหนุนสินค้าซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ปรึกษาหารือก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เนี่ยเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะไม่สู้ดีนักนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ต้องพยายามหาทาง สร้างการเติบโตให้กับกิจการของตัวเองนะครับเพื่อเรียกว่าเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับ บริษัทและก็ผู้ถือหุ้นด้วยในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับนะครับว่ากระทรวงการคลังนะครับตลาดทรัพย์และกลต.เนี่ยก็เรียกว่ามีโครงการดีๆออกมาหลายอย่างรวมทั้งโครงการ Value Up และก็ Jump Plus ด้วยนะครับที่เป็นโครงการใหม่นะครับเดิมเนี่ยอาจจะเป็นโครงการด้านการลงทุนตอนนี้ โครงการนี้สองโครงการนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมศักยภาพของบริษัทจดทะเบียนนะครับให้เติบโตนะครับก็เรียกว่าทำควบคู่กันไปเราก็จะสื่อสารนะครับให้กับสมาชิกของเรานะครับ ในการพิจารณาการเข้าร่วมโครงการ Jump Plus นะครับเพราะว่าโครงการ Jump Plus เนี่ยก็จะเหมาะกับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่เรียกว่าต้องการการเติบโต นะครับมีทุนสนับสนุน จาก CMDF และก็ตลาดหลักทรัพย์รวมทั้งพันธมิตรนะครับในการที่จะทำแผนการเติบโตของบริษัทนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำแผนธุรกิจเพื่อสร้างการเติบโตตอบแทนให้กับผู้ลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามสื่อสารช่องทางต่างๆเนี่ยให้กับสมาชิกของเราว่าโครงการนี้ดียังไงนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้สมาชิกเนี่ยเข้ามา วางแผนร่วมกันกับทางตลาดหลักทรัพย์ในการเข้าร่วมโครงการครับผม